สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะคะ ตัว Oxe'cure Dark Spot Clearing Potion นะคะ ตัวนี้เป็นตัวแต้มสิวกู้ผิวหลังสิวหายเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้มีปริมาณอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ รายละเอียดอย่างนี้นะคะ ก็คือเราใช้แค่คอตตอนบัดสะอาดนะคะ จุ่มเข้าไปแล้วก็แต้มไปตามสิว ตัวนี้มีสรรพคุณนะคะ ก็คือช่วยบำรุงผิว ฟื้นฟูให้ดูเรียบเนียน และดูสุขภาพดี ผลัดผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยนนะคะ เราใช้ตัวนี้ทาบริเวณที่เป็นสิวทุกคืนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะคะ บรรจุภัณฑ์หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นขวดน้ำลักษณะนี้เลยค่ะ ด้านบนจะเป็นน้ำใสๆนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นแป้งขุ่นๆสีม่วงๆด้านล่างนี้นะคะ วิธีใช้ไม่ยากเลยค่ะ เราก็ใช้คอตตอนบัดที่สะอาดนะคะ เตรียมไว้ เปิดฝานะคะ จุ่มคอตตอนบัดนี่ให้ถึงแป้งม่วงด้านล่างนะคะ ไม่ต้องเขย่าก่อนใช้นะคะเพื่อนๆ เพราะเราต้องการปริมาณเข้มข้นของเนื้อแป้งม่วงที่อยู่ด้านล่างค่ะ หรือถ้าเมื่อไหร่เราเผลอเขย่าไปนะคะ เพื่อนๆก็วางพักไว้ค่ะ ให้เขาตกตะกอนนะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ เราใช้สำหรับทาหลังทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ เช็ดหน้าให้สะอาด แล้วก็ใช้คอตตอนบัดตรงนี้ค่ะ จุ่มเข้าไปให้เป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แต้มเข้าไปตามตัวสิวที่เราต้องการบำรุงเขานะคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆ ก็ปิดฝาวางไว้นะคะ การจุ่มแต่ละครั้งแนะนำเพื่อนๆใช้คอตตอนบัดที่สะอาดนะคะ จุ่มแล้วไม่จุ่มซ้ำนะคะ ผลิตภัณฑ์จะได้ใช้ได้นานมากขึ้นค่ะ